ตั้งใจฟังให้ดี อาตมาจะเทศให้ฟัง ให้รวมจิต เข้าไว้ที่ลมหายใจเข้าออก ลมหายใจเข้า ก็ไม่คิดไปทางอื่น ก็รู้เห็นลมเข้าอยู่ เวลาลมออก ก็ไม่คิดไปทางอื่น ยังมีสติอยู่ ก็คอยประคับประคอง ความเป็นไป ของจิตนะ ให้อยู่ในความสงบ ทั้งเวลาลมออกทั้งเวลาลมเข้า ลมออกก็ให้รู้สึกว่าเรามีลมออก ลมเข้าเราก็รู้สึกว่าลมเข้า ถ้าบางคนอาจจะต้องการหนักขึ้นกว่านั้นก็คือพิจารณาแยกขันธ์ธาตุอันนี้ จนเหลือแต่กระดูก จนเหลือแต่เถ้าแต่ถ่าน นั่นก็เรียกว่าใช้ปัญญาพิจารณา ปัญญาพิจารณา การ เกิดขึ้นตั้งอยู่และกระดับไปของขันธ์อันนี้ ตอนนี้ เราก็ภาวนาเป็นแล้วทุกคน ใจก็สบายแล้ว ทีนี้ก็มาฟังธรรมะ ที่เป็นส่วนประกอบ ให้จิตของเรา เพลิดเพลินในธรรม อาตมาได้เทศ เรื่องทุจริตสาม คือประพฤติชั่ว ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ อันนี้ก็เทศไปแล้ว ประพฤติชั่วด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ก็คิดว่าคงจะเข้าใจกันดี ความชั่วมันไม่ได้อยู่ที่อื่น มันอยู่ที่ใจของเรา หรือว่ากิเลสนั่นแหละเป็นเหตุให้เราทำความชั่ว กิเลสนั่นเองเป็นเหตุให้ทำความชั่ว ไม่ใช่ใครที่ไหนมาทำให้เรา ชั่วหรอก กิเลสคือ โลภะโทสะโมหะนั่นแหละ ที่อยู่ในใจของเรานั่นแหละ มันคอยทำให้เราชั่ว มันให้เราทำบาปทำกรรม ทำชั่วทำผิด ไปนรกหมกไหม ก็เพราะว่าใจของเรานี่แหละที่มีกิเลสอยู่นี่แหละมัน กิเลสมันพาไป มันนำไป สู่อบายภูมิ นำไปเป็นเปรตเป็นอสุรกาย นำไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน มีครั้งหนึ่ง พระชื่อติสสะ อยู่จำพรรษาแล้วเขาถวายผ้าเจ้านำพรรษา ได้ผ้าเจ้านำพรรษา เนื้อไม่ละเอียดหรอกเนื้อหยาบ ไปฝากพี่สาวไว้ ว่า เอาไว้นี่ก่อน แล้วต่อ จะหาเพื่อนมาตัด จีวรให้ นี่ก็หลายเดือน พี่สาวก็เห็นว่าเอ๊ะนี่ผ้าเนื้อหยาบ มันไม่เข้าท่านะนี่ เป็นช่างเนี่ยเขาก็รู้เนื้อหยาบเนื้อไม่หยาบ เขาก็เลยเอาไป ฟันไปสับไปโขกไป ทุบ จนเป็นนุ่นเป็นฝ้ายใหม่ แล้วเขาจึงมากรอยทีหนึ่งเขามาทำเป็นเส้นได้อีกทีหนึ่งได้ละเอียดไป แต่ก่อนเมื่อก้าวขัน มันใหญ่ พอทุบแล้วทำแล้วมันดีกว่าเดิม มันใหญ่กว่าเดิม ที่ท่านจะพาพระสงฆ์มาตัดจีวร ก็เลยไปถามพี่สาวว่าจีวรที่ฝากไว้อยู่ไหน จะตัดผ้าแล้วอันนี้ พี่สาวก็เอาผ้าที่ทำเสร็จนั่นแหละบอกมาให้ ว่านี่ผ้าของท่านท่านก็บอกว่านี่ไม่ใช่ผ้าของฉันเนื้อหยาบกว่านี้ไม่ใช่เนื้อละเอียดอย่างนี้ ไม่หยาบ ไม่ใช่เนื้อละเอียด พี่สาวก็บอกว่านี่แหละฉันมาแก้ไขใหม่ ฉันมาทำใหม่พูดไปพูดมาก็เลยเข้าใจกัน เข้าใจแล้วก็นิมนต์พระตัดเป็นจีวร เมื่อพระสงฆ์ตัดจีวร ถวายท่านติดสาอยู่นั้น พี่สาวก็ทำอาหารเลี้ยง พระเลี้ยงสงฆ์ ที่มาช่วยกันเย็บจีวร ทำอาหารเลี้ยง พอตกกลางคืนมา แต่อาหารไม่ย่อย อาหารในท้องพระติสสะนะไม่ย่อย ไม่เคยได้ฉันอาหารดี ฉันเยอะไป หรืออะไรทำนองนี้แหละแต่ว่าก็ได้เรียนมาสมัยเป็น เรียนอยู่ปริญญา2ปริญญานั่นเนี่ยปริญญา3เนี่ย ได้เรียนมาอยู่ พอ ตกกลางคืนมา มันไม่ย่อยบ่านี่ ก็เลย ตาย ตายก็เป็นห่วงผ้า ที่ตัดไว้ว่าพรุ่งนี้ฉันจะใส่ ตัดเรียบร้อยแล้วเอาไปพาดไว้พรุ่งนี้ฉันจะใส่ โตคืนมาตายก่อน ตายแล้วไปมีความเยื่อใยในไตรจีวร ก็เลย กลายไปเป็นเลนไปเกิดเป็นเลน อาศัยอยู่ในผ้าจีวรนั้น พระก็จะมา แบ่งกันวันนี้เมื่อท่านตายแล้วไม่มีพระอุปถากไม่มีโยมอุปถากไม่มีใครเป็นผู้อุปถาก เมื่อของแล้วก็ตกเป็นของสงฆ์ เมื่อของสงฆ์ก็รวมใจกันว่าจะหยิบแบ่งแยก ทีนี้เลนตัวนั้นก็ร้องลั่นนะ เอาผ้ามาแย่งเอาผ้าฉันผ้ามาแย่งเอาผ้าฉัน พระพุทธเจ้า ประทับอยู่ในพระคันธกุฎี ได้ยินเสียง ก็เลย บอกพระอานนท์มา เรียกพระอานนท์มาว่าอานนท์ไปบอกเขา อย่าเพิ่งแจกของในวันนี้ หลัง7 วันไปแล้วค่อยแจก แต่ก็ไม่บอกเหตุผลว่าทำไมจึงทำอย่างนั้น พอท่านตายไปได้7 วัน ผ่าน7 วันเลนตัวนั้นก็ตาย ไปเกิดเป็น เทพเทวดาดาวดึงส์เพราะว่าได้รักษาศีล ก็เลยไปเป็นเทวดาอยู่ชั้นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ แต่ถ้าพระแจกก่อน คงไม่ได้ไปสวรรค์หรอกคงต้องไปนรก พระพุทธเจ้าเห็นประโยชน์อันนี้พระองค์จึงสั่งให้พระอานนท์บอกให้หยุด ให้พระหยุดไม่ต้องแจกกันตอนนี้ให้หลัง7 วันไปก่อน นี่แหละ ความเยื่อใยความห่วงความใยความติดความคล้องนี่ มันให้เกิดในภูมิอันต่ำ เป็นสัตว์เดรัจฉานก็ได้ เป็นสัตว์นรกก็ได้ ถ้าพระแจกจีวรวันนั้น วันที่พระพุทธเจ้าห้ามไม่เชื่อฟัง พระองค์เลนตัวนี้ก็คือพระองค์นั้นแหละพระองค์ที่มีจีวรที่ตัดจีวรนั่นแหละ ก็จะลงไปไหม้ในนรก เพราะโกรธเด้ ความโกรธก็เป็นเหตุให้ไปสู่นรก ก็จะได้ไปสู่นรกแน่นอน แต่นี่ด้วยพุทธาน พระพุทธองค์ทรงพระพุทธเจ้าทรงเมตตา กลัวสัตว์เหล่านี้จะต้องไปไหม้ในนรกจึงได้ห้ามไว้ นี่แหละสวรรค์ก็ดีนรกก็ดีมันไม่ได้อยู่ที่อื่นที่ไกลหรอกอยู่ที่จิตมันคล้องอยู่ตรงไหนมันก็เกิดขึ้นตรงนั้น เกิดโทสะโมหะราคะตัณหาโอ้ยสารพัด มันเกิดได้ทั้งนั้นแหละภูมิมันต่ำนี่ ภูมิสูงก็เหมือนกันมันก็เป็นไปได้ ถ้าเราความดีเราก็มีโอกาสที่จะเราทำความดีเราก็มีโอกาสที่จะไปสู่ภูมิมันสูง เป็นเทพเทวดา มีความสุขกว่าเป็นมนุษย์นี่อีกหลายเท่า แต่ก็ไม่มีใครอยาก ตายแล้วเป็นเทวดาทันทีหรอก นั่งในนี้ก็ไม่มีใครอยากเป็นเทวดาหรอกเราได้เป็นเทวดาแล้วจิตใจของเราสบายแล้ว เราพ้นทุกข์แล้ว เราพ้นจากทุกข์แล้ว แต่ถ้าจะให้ใครมาตัดคอเราชึด ให้เราเป็นเทวดานี่ ก็คงไม่มีใครอยากเป็นเทวดา ยังอยากอยู่ต่อไปอีกยังอยาก มีสุขในมนุษย์ไปอีก ไม่มีใครมาอยากให้เขาตัดคอแล้วได้เป็นเทวดาหรอก เป็นก็เป็นตามเหตุตามปัจจัยไม่ใช่ว่าจะมา ฆ่าแล้วได้ไปเป็นเทวดาเนี่ยมันไม่ใช่ไม่คุ้มค่าเลย การเกิดการตายของเราก็ ไม่เป็นทางที่ดี ทำในสิ่งที่ไม่ถูกไม่ควรก็เดือดร้อน เป็นทุกข์ โดยเหตุนี้พระพุทธเจ้าจึงแสดงธรรมไว้เป็นจำนวนมากมายเพื่อป้องกัน สัตว์โลกนี่แหละให้ถึงความสุขความเจริญ ไม่ไปพระนิพพานก็ให้ได้ไป พรหมโลกไม่ไปพรหมโลกก็ให้ได้ไปดาวดึงส์ สวรรค์ ท่านให้ทำความดี สิ่งไหนเป็นความดีให้ทำสิ่งนั้น สิ่งไหนไม่ดีอย่าทำ อย่าทำเป็นเด็ดขาด ให้ตั้งวินัยให้กับตัวเองนี่สิ่งที่ดีข้าพเจ้าจะทำสิ่งที่ไม่ดีทำให้ใจตกต่ำข้าพเจ้าจะไม่ทำ จะทำแต่สิ่งที่ดี ทำสิ่งที่มีประโยชน์ ทำทั้งสิ่งที่มีคุณ มีเป็นสิ่งที่ทำให้ถึงความ สุขความเจริญข้าพเจ้าจะทำสิ่งนั้น ตั้งปณิธานในใจไว้นี้ เกิดมาชาตินี้ข้าพเจ้าจะไม่ทำชั่วให้กับตัวเอง จะทำความดีให้กับตัวเอง จะทำเราให้ไปสวรรค์ไปพรหมโลกไปนิพพาน โอกาสที่เราจะได้เช่นนั้นมีอยู่ต่อหน้าอยู่แล้ว โอกาสที่จะได้ไปสวรรค์ไปพรหมโลกไปนิพพานมันมีอยู่แล้ว ถ้าเราตั้งใจปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เราจะหนีไปไหนมันต้องได้แน่นอนแหละ เพราะแนวทางมันสมบูรณ์อยู่มรรคผล คำสอนของพระพุทธเจ้ามันยังสมบูรณ์อยู่ เราปฏิบัติตามมันต้องได้สิ ไม่ถึงพระนิพพานก็ต้องได้ถึงพรหมโลก ไม่ถึงพรหมโลกก็จะได้ถึงสวรรค์ ให้ลองคิดดูอย่างนี้ เราทำความดีแล้วเราต้องไปสู่ภูมิอันดี ไปสู่ภูมิอันชั่วจะมีประโยชน์อะไรภูมิชั่ว ไปตกนรกเสียเวลา เดือดร้อนวุ่นวาย แต่คนถ้าโมโหขึ้นก็นรกก็ไม่กลัวนะที่นี่ ไม่กลัวหรอกนรกนี่ไม่กลัวหรอก มันจะไปกี่ขุมฉันก็ไม่กลัวนี่ เนี่ยก็เรียกว่าบาปแล้ว เห็นผิดแล้ว เห็นความเดือดร้อนเป็นสิ่งที่ ควรจะทำนี่ มันก็ไม่ถูก ต้องทำแต่ในสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นมาแล้ว สิ่งไหนดีให้ทำสิ่งนั้น คือทำสุจริตกายวาจาใจ ให้เกิดให้มีขึ้นในตน พยายามทำสิ่งที่ดีนี่แหละ ไม่ว่าในขณะหลับหรือไม่ว่าในขณะที่เรา ตื่นอยู่ หรือว่า ขณะที่เรานั่งอยู่ยืนอยู่เดินอยู่นอนอยู่ แต่ยังไม่หลับนี่ แม้แต่ใจที่จะคิดชั่วก็อย่าให้มี นี่แหละ ให้มีแต่สิ่งที่ดีอยู่ในใจ ให้มีแต่สิ่งที่ดีอยู่ในตัว พยายามทำสิ่งที่ดีไว้ด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ อยู่ที่ไหนก็ตาม ให้ทำดีไว้ให้มาก ทำความดีให้มาก เพราะความดีมีผลเป็นความสุข รู้เรียกอย่างนี้ว่าบุญนั่นแหละคือความดี บุญ เรียกว่าความดี บาปเรียกว่าความชั่ว เราไม่ทำบาป ไม่ทำบาปทางกายไม่ทำบาปทางวาจาไม่ทำบาปทางใจ คนถ้าลงถึงว่าไม่ทำบาปทางใจแล้วคนผู้นั้นต้อง สังเกตเห็นใจของเจ้าของอยู่ตลอดเวลาว่าคิดดีคิดชั่วคิดหยาบคิดละเอียด มันต้องเห็นใจเป็นอย่างนั้นอยู่ตลอด มันถึงจะละความชั่วทางกายทางวาจาได้ คือใจมันไม่เอาแล้วทางกายทางวาจามันก็เอาไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ใจนี่สำคัญที่สุดใจประเสริฐที่สุดดีที่สุด สภาพอะไรต่างๆก็ใจแหละเป็นคนถึงก่อน ถ้าใจชั่วความคิดความนึกความรู้สึกต่างๆมันก็ชั่วตามไปด้วย อย่างนี้ มันเป็นความชั่วความเดือดร้อน เราไม่ต้องทำเราไม่ต้องคิดเราไม่ต้องนึกเราไม่ต้องปฏิบัติ สิ่งไหนที่เป็นความเดือดร้อนแก่เรา ให้เราทำแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์แก่เรา เป็นประโยชน์ในชาตินี้เป็นประโยชน์ในชาติหน้าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งคือมรรคผลนิพพาน ให้ทำอย่างนี้ ให้มีจิตคิดอยู่อย่างนี้ตลอด เรามาปฏิบัติธรรมนี้ก็เหมือนกันเรามาเพื่ออะไร เรามาเพื่อชำระใจของเราให้บริสุทธิ์ ได้เป็นพระโสดาบันเป็นสกิทาคาเป็นอนาคาเป็นอรหันต์ อันนั้นเป็นชั้นภูมิที่อยู่ของจิต แต่ว่า โดยทั่วไปเราก็ทำอยู่อย่างนี้แหละ กำหนดรู้ใจของเจ้าของสิ่งไหนไม่ดีให้ชำระออกไป สิ่งไหนดีก็เก็บไว้ ความไม่ดีอย่าเอามาโชว์คนอื่น เอาความดีโชว์ พยายามทำแต่สิ่งที่ดีงาม ให้กับตัวเอง มันก็มีความสุขความเจริญเท่านั้นเอง ถ้าไม่ทำสิ่งที่ดีงามเกิดมาชาตินี้ผิดหวัง เกิดมาเสียชาติเกิด วันนี้เราจะต่อไปเราจะมาเกิดได้อย่างนี้อีกไหม ไม่แน่นอน เพราะความเป็นความตายของคนนี้มันไม่เป็นของไม่แน่นอน ไม่รู้ว่าจะเกิดเป็นอะไรต่อ จะเป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรกหรือยังไงก็ไม่รู้ รู้แต่ว่าตอนนี้เรามีลมหายใจเข้าออกอยู่ เรามีสติอยู่เรามีใจอยู่เจริญอยู่ เป็นสุขอยู่ เวลาตายไปจะเป็นทุกข์เป็นร้อนหรือจะไปสู่ภูมิสุขก็ไม่แน่นอน ไม่แน่นอนว่าจะเป็นไปได้ยังไง นี่แหละ ถ้าเราทำชั่วอยู่เราก็ไม่รู้ว่าความดีเป็นยังไง ถ้าเราทำความดีอยู่เราก็รู้ว่าความชั่วเป็นสิ่งที่ไม่ควรเข้าใกล้ ไม่ควรประพฤติไม่ควรกระทำ นี่แหละ ขอให้พิจารณาลงมาที่ตัวของเรา ความเกิดแก่เก็บตายมันมีอยู่กับทุกคน ตายแล้วถ้าไปสู่ภูมิชั่วก็เสียดายที่เราเกิดมาเนี่ยไม่ได้ทำความดีไว้หรือทำความดีที่ ยังไม่ละเอียดอ่อนพอที่จะไปสวรรค์ได้ทำเล็กน้อยอยู่ตามบ้านตามเรือน ไม่รู้ว่าจะได้ไปสวรรค์หรือไปนรก อันนี้ไม่แน่นอนแต่ถ้าผู้ปฏิบัติธรรมนี่ มั่นใจเลยได้ว่ามั่นใจได้เลยว่า ไม่ไปสู่ภูมิอันต่ำแน่นอน ยกเว้นผู้ที่ตำหนิพระอรหันต์เท่านั้นเอง ผู้ตำหนิพระอรหันต์หรือพระอริยเจ้านี่ โอกาสจะไปสู่ภูมิอันต่ำนี่มี 100% เลย ถ้าแก้ไขก็ได้ไปสวรรค์ไปพรหมโลกไปนิพพานบรรลุมรรคผลได้ ท่านจึงให้มีก่อนจะปฏิบัติธรรมจึงให้มีการขมาโทษขอโทษขออภัยขอ ใยกโทษอะไรให้ซึ่งกันและกัน นี่แหละ ยกโทษให้ซึ่งกันและกัน เพื่ออะไรเพื่อว่าเราจะ ไม่ต้องไปสู่ภูมิอันต่ำ ฟังธรรมก็จะได้เข้าใจธรรม แล้วจะมีมรรคมีผลอยู่ในใจ เราก็ไม่ไปสู่ภูมิอันต่ำเลย เราไปสู่ภูมิอันสูงไปสู่สวรรค์ไปสู่พรหมโลกไปสู่นิพพาน ด้วยการปฏิบัติของเรา ถ้าเราทำถูกต้องแล้วมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยถ้าทำไม่ถูกก็ไม่เป็นอย่างนั้นก็เป็นอย่างอื่นไป แต่เห็นถูกเห็นผิดก็ต้องมีครูบาอาจารย์ผู้รู้ผู้เห็นผู้เคยปฏิบัติมาก่อนรู้มาก่อนมีความประสบการณ์มาก่อนอย่างนี้ เราจึง ต้องมีครูบาอาจารย์ผู้ที่คอยแนะนำพร่ำสอนตักเตือน ให้เราตั้งอยู่ในความดีตลอดอย่างนี้แหละ การกระทำในสิ่งที่ไม่ดีนี้ ต้องเลิกละให้ได้ อย่ายึดถือไว้ในใจ มันจะพาใจของเราไปสู่ภูมิอันต่ำมันรู้กิเลสมันรู้ว่าโอ้คนนี้โอกาสดีกว่าคนอื่น มันรู้ มารมันก็รู้ ว่าเรา ประพฤติปฏิบัติอยู่นี่ มันก็มาทำลายเรา ให้ประพฤติไม่ดีให้คิดไม่ดีให้พูดไม่ดีให้ทำไม่ดี กิเลสก็ดีมารก็ดี มันพยายาม ทำใจของผู้ที่มีโอกาสจะได้เป็นพระอรหันต์ในชาติปัจจุบันนี้ให้ตกต่ำลงไปเป็นสู่อบายภูมิอย่างนี้ มาทดสอบเอาง่ายๆใกล้ๆนี่แหละ จึงไม่ต้อง คิดเลยว่า จะไม่ไปสู่ภูมิอันต่ำถ้าทำชั่วต้องไปแน่นอน แต่ถ้าทำดีแล้ว ถ้าทำความดีแล้ว โอกาสจะไปสู่ สวรรค์ไปสู่ภพโลกไปสู่นิพพานนี่ มีมากมายกายกอง เราต้องยึดเอาว่าเราเกิดมาชาตินี้เราจะทำดีให้ถึงที่สุด นึกไว้ในใจนี่ ไม่ต้องบอกใครเราถ้าบอกแล้วมันมามันรู้ ให้เราตั้งใจว่าเราเกิดมาชาตินี้ เราจะไม่ทำชั่วเลย สิ่งไหนที่เป็นความชั่วเราจะเลิกละให้หมด ไม่ให้เหลืออยู่ไม่ให้คงอยู่ไม่ให้มีอยู่ ให้หมดไปจากใจเลยให้ใจนี่คิดอย่างเดียวว่า เราจะต้องไปสู่ ภูมิอันดีให้ถึงที่สุด ภูมิอันดีก็คือตั้งแต่สวรรค์นี้ตั้งแต่มนุษย์ ขึ้นไปจนถึงสวรรค์ถึงพรหมโลก ถึงนิพพาน นี่คือภูมิอันดี นิพพานก็เรียกว่าโลกุตตรภูมิ ภูมิเหนือโลก อันนี้เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงเราก็ปฏิบัติไปแต่ใจเราสงบเย็นสบายปล่อยวางได้หมด ไม่มีความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งไหนมีแต่ความสุขใจไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง อันนี้ มันก็คือความสุขที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนั่นแหละ ขอให้ตั้งใจปฏิบัติ ไม่ว่าจะ ยากง่ายปานไหนก็ตามให้ตั้งใจปฏิบัติให้ดี ตั้งใจปฏิบัติให้เต็มที่ ตั้งใจปฏิบัติให้สมกับเราเสียสละเวลาอันมีค่ามา อยู่วัดอยู่วาตั้ง7 คืน 8 คืน เพื่อที่จะ ทำใจของเราที่ไม่สงบให้สงบ ทำใจของเรา ไม่ดีให้ดี ทำใจของเราให้มีมรรคมีผลมีพระนิพพานในตัว นี่แหละ คือเว้นกาย กายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริต เว้นกายทำกายสุจริตให้เกิดขึ้นทำวาจาสุจริตให้เกิดขึ้นทำใจให้บริสุทธิ์ขึ้น กายวาจาใจ เป็นสุจริต คือประพฤติดีทางกายทางวาจาทางใจ อันนี้แหละที่จะนำเราไปสู่ความสุขความเจริญ ไปสู่มรรคผลนิพพาน ขอให้ตั้งใจปฏิบัติ นี่เราก็ปฏิบัติมาแล้วได้6 วันแล้ว พรุ่งนี้เราก็หมดการปฏิบัติเพราะฉะนั้นใกล้จะหมดเวลานี่มันคิดถึงโน่นคิดถึงนี่ คิดถึงบ้านถึงปัญหาที่เราจะต้องไปต่อสู้ เราจะทำยังไงเราจะรักษาจิตให้ดียังไง อันนี้แหละสำคัญ ก็ไม่ต้องทำอะไรมากหรอกคอยรู้ใจของเจ้าของคอยรู้ใจของตนเอง เดินอยู่นั่งอยู่นอนอยู่ให้รู้ความรู้สึกว่ามีลมอ่อนๆอยู่ที่จมูกตลอด ใจเราก็เป็นสมาธิอยู่ตลอด ถ้าเราไม่ใส่ใจเลย ปล่อยตามเรื่องตามราวไม่สนใจไม่ค่อยอ่อนกำลังลงอ่อนกำลังลงในที่สุดก็ประมาทและเสื่อมทรามไปในที่สุด นี่แหละ ขอให้คิดอย่างนี้ ขอให้ตั้งใจปฏิบัติ ให้กายเป็นสุจริต วาจาเป็นสุจริต ใจเป็นสุจริต ก็จะได้รับความสุขความเจริญ ตลอดไปไม่ว่าวันนี้หรือพรุ่งนี้หรือตลอดเวลาในโลกนี้แหละ อายุ100 ปีก็ให้มีความสุขอยู่100 ปี แต่ไม่ถึง1,000 ปีสักคนหรอก10,000 ปีก็ยังไม่ถึง1,000 ปีก็ไม่ถึง ถึง70-80 ปีเท่านี้แหละ ประมาณนี้ แล้ว90 ปีก็ไปแล้วนี่ เพราะนั้นให้ตั้งใจทำความดี เวลาที่เหลืออยู่นี่เป็นเวลาที่เราจะตักตวงเอาความดีให้มากที่สุด ความดีในการรักษาศีลความดีในการให้ทาน ความดีในการรักษาศีลความดีในการภาวนา ความดีในการละความชั่วทำความดี ให้ยิ่งขึ้นไปอย่างนี้ ก็ขอเห็นว่าสมควรแก่เวลา ขอยุติธรรมเทศนาไว้เพียงเท่านี้ให้ตั้งใจ